สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรถเข้าใหม่รถบ้านมือเดียว คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงรถบ้านมือเดียว แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สองสี่สามห้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้แม็กขอบ สิบแปด ได้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ มีดิฟหน้ามาให้ด้วยนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ Highlander นะคะ จะเป็นตัวอักษรแบบโครเมียมนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมนะคะ สีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะ คุณลูกค้า มีช่องใส่ ของด้านบนแล้วก็ด้านล่างคู่มือต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ ด้านข้าง ข้างๆก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพอยู่นะคะ รถเข้าใหม่รถบ้านมือเดียวนะคะ กระบะสี่ประตูยกสูง แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารได้เลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าที่พิงแขนมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ออปชั่นของเขาครบเครื่องเลยนะคะ ภายในมีการยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในก่อนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็รอบตัวรถด้วยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วย นะคะ ยางเดิมแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้าไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่ใส่ของนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ของเขานะคะ จะเป็น Isuzu D-Max Chromium เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า สี่ประตูยกสูงมาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงรถบ้านมือเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ไฟหน้าสวยๆมาให้เลยนะคะ สีขาวมุกด้วยนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพจยนต์ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะและที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีรายได้นะคะ สองหมื่น นะคะ สามารถซื้อคนเดียวแล้วจบเลยนะคะ มีเครดิตนะคะ ออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถร้อยเมตรอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนะคะ เช็คได้เลยนะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จุดแต้มสีต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องพันเก้านะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม นะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เครื่องนิ่งนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะทิ้งสตาร์ทเครื่องเลย แล้วก็เปิด แอร์แล้วนะคะ เครื่องวิ่งนิ่งไม่สั่นนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงรายเลยนะคะ คุณลูกค้าซีลเดิมๆกันแน่นอนนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นกันร้อนไม่เสื่อมสภาพ นะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ แล้วก็รถของเรานะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงอยู่นะคะ คันนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ Isuzu D-max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ